นี้อารมณ์ดี เล่นซิมดีกว่าเว้ย วู้ โอเคเกมขึ้นมาแล้ว รอสักแป๊บ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับตังซี่นะครับ เกมเที่ยอะไรไม่ได้เกมดิ ก็เกือบจะได้เล่นเกมนะ แต่ว่าก็ไม่เล่นเกมอยู่ดี ไม่ วันนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีแก้การที่เข้าเกม The Sims 4 ไม่ได้นะคะ ก็ มีคนถามมันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตังก็ประสบปัญหานี้อยู่ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ ปัญหาส่วนมากก็มักจะเกิดจาก ของเสริมที่เราโหลดมานั่นเองนะ ก็ The Sims 4 ของแท้เนี่ยมันชอบอัปเดตเวอร์ชันอัตโนมัติใช่ไหม แล้วแบบ เฮ้ย อะไรวะ คือพออัพเสร็จแม่งมันก็จะมีของเสริมบางชิ้นน่ะ ที่มัน ไม่เข้าคู่กับไอเนี่ย ไอ อัปเดตใหม่อ่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย คือกูต้องมานั่งงมหา แล้วแบบ โอ้ โอเค ก็ไม่รีรอ แล้วก็มาเริ่มเลยดีกว่า โอเคค่ะ วิธีการ แก้นะคะ สำหรับ การที่เข้าเกมไม่ได้สำหรับตังนะคะ ก็ ส่วนมากจะเป็นเพราะเกิดมาจากของเสริมทั้งหมดค่ะ ก็จะไม่มีปัญหาอื่นเข้ามาแทรกเนาะ เพราะวิธีการของตังก็จะ เอาออกไปทีละโฟลเดอร์อะ แล้วก็ ลองเข้าเกมเรื่อยๆเว้ยว่า มันเข้าได้ไหมอะไรอย่างงี้ เราก็ต้องจำด้วยว่าครั้งล่าสุดอะที่เราโหลดของเสริมมา เราวัน โหลดอะไรมามั่ง แล้วก็เอาใส่โฟลเดอร์อะไรบ้าง เนาะ ยังต้องมาจำอีกว่ะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูสักโฟลเดอร์หนึ่งก่อนแล้วกัน เราก็จะลองดูก่อนนะคะว่า ไอ้ที่หลักๆเลยก็คือพวกเสื้อผ้าทรงผมอะค่ะ ก็ เราเอาสองอันนี้ออกมาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะ โอเคเนาะ โอเคเนาะ โอเค จากนั้นนะคะ เราก็ลองเข้าเกมอีกทีนะ แล้วก็ สวดมนต์ภาวนาให้เข้าเกมได้เนาะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> รู้ไอ้ลุ้นอย่างแรงเลยเวลาโหลดของเสริมแล้วกลับมาเล่นเกมอีกที เล่นได้เว้ย เล่นได้ เล่นได้ โอเค โอเค โอเคนะคะ โอเค โอเค แล้วก็ อ๋อ ปิดแม่งเลยนะคะ โอเค เรารู้ต้นตอแล้วนะคะ แต่ก็ไม่รู้ชัดทีแล้วก็แม่งเสือเอาออกไปแล้ว เอา เสือเอาออกไปทั้งสองโฟลเดอร์เลยทีเดียวนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ปัญหาส่วนมากมันจะเป็นที่ทรงผมเนาะ แล้วก็ลองเอา โฟลเดอร์เสื้อผ้าที่เข้าไป คือการจะทำไปนี้มันต้องใจเย็นๆนะคะ ก็อย่าไป รีบร้อนอะไรเนาะ โอเค แล้วก็เข้า The Sims 4 ต่อค่ะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง มันเพิ่งโหลดให้ โอ้ แม่งโคตรนานเลยสัตว์ <laughs> โอเค แล้วก็รู้เบาะแสแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่ทรงผมค่ะ ที่ทำให้เข้าเกม The Sims 4 ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้อง มาดูกันเลยนะจ๊ะ เชี่ยเยอะชิบหาย กูหาผือวะ ก็วิธีการหานะคะ ก็เราจะยึดอันล่าสุดเป็นหลักนะคะ ก็ต้องกดที่ date modify นะคะ อึ๊บ ไม่ใช่ มันจะเป็นวันล่าสุดที่เราโหลดทรงผมนี้เข้ามานะคะ ก็ วันนี้วันที่อะไรวะ ไม่ได้โหลดนานแล้วอ่ะ 28 29 30 31 1 2 ก็5วันเองป่ะวะ เราจะลอง เอา2อัน3อันนี้ออกก่อน แต่บางทีมันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าอาจจะเป็นอันอื่นก็ได้ ถ้าแบบไอ้เหี้ย แล้วกูแบบให้กูหาเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะ มีการดมมีการด่าในภายในตัวเนาะ เออ บ้าเหรอ โอเคค่ะ เอาออกมาทั้งหมด3ไฟล์ด้วยกันนะคะ ก็ครั้งนี้เรามาลองเข้าเกมกันอีกรอบนะคะ เพย์ บางทีเราก็ต้องอดทนนะ เพราะว่า มันก็ต้องอดทนจริงๆอะ เพราะว่าเข้าเกมแต่ละทีมันต้องใช้เวลานานมากนะ แล้วก็ คือณจุดนั้นเราก็ต้องมีเวลาว่างที่จะทำจริงๆนะ โอ้ my god โอเค เข้าเกมมาแล้ว เร็วด้วย น่าจะเป็นเพราะ1ใน3ไฟล์นั้นเนาะ ก็รอนะคะว่า มันจะ เข้าได้ไหมเนาะ สัตว์ อันนั้นไม่ได้ก็แสดงว่าเราต้องหาว่าไฟล์ไหนเข้าไม่ได้เนาะ โอ้โห แม่งรันทดว่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะ โอเค ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วเนาะ หาตั้งนานเนี่ยแม่ง ก็เป็นทรงผมของเมซิมนะ ก็ หลังจากที่ได้ไปดูในเว็บของเมซิมนะ ก็หลังจากอัปเดต patch เมื่อวันที่2มิถุนายนนะคะ ก็มีปัญหาทำให้ทรงผมบางชิ้นของเมซิมทำให้เข้าเกมไม่ได้นะ ก็ลองไปดูกันได้นะว่าเป็นหมายเลขอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูกันที่แฟนเพจตังหรือว่าที่เว็บเมซิมโดยตรงได้เลยเนาะ โอเค ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วเว้ย มันดีว่าไรชิป้า <laughs> ใจเย็นก่อน โอเคนะคะ ก็ ถือว่าเป็นวิธีการเบื้องต้นนะ ก็ เวลาโหลดของเสริมก็จัดระเบียบให้ดีนะ ก็ เหมือนว่าอาจจะแยกไว้ก็ได้ว่าอันไหนเพิ่งโหลดมาอะไรอย่างนี้ก็แยกไว้ก่อนนี้แล้วก็ ลองเข้าเกมดูว่าได้ไหมอะไรอย่างนี้จะได้ไม่ต้องแบบโอ้ยหาหน่วยนี่จริงๆถ้าโหลดมานานๆแล้วมันหาเหนื่อยมากโอเคใช่ไหม นั่นแหละ โอเคขอตัวไปเล่นก่อนแล้วกันตอนนี้บายนะคะโอเคบาย